วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเข็มขัดนิรภัยนะครับ ที่มีอยู่ในรถทุกคันนะครับผม เอาง่ายๆเลย เพิ่งเห็น ข่าวเห็นประเด็นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ กับตัว หลอกสัญญาณที่เอามาเสียบไว้ ตรงที่เสียบ เบลต์เนี่ยแหละครับ เพื่อหลอกสัญญาณตัวรถ เพราะว่าในตัวรถเนี่ยเขาก็จะมีระบบที่เรียกว่าพอ รถขับออกไปแล้วมันไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันจะมีสัญญาณร้องเตือนให้มันเกิดความรำคาญ ทีนี้ เขาก็เลย หาซื้อไอ้ตัวหลอกเบลต์เนี่ยแหละ เอามาเสียบนะครับ ซื้อมาเสียบหลอกเพื่อหลอกให้ที่ว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสารจะได้ไม่ต้องคาดเบลต์นะครับ เอาจริงๆอ่ะผมเนี่ยส่วนตัวเลยเวลาขึ้นรถเนี่ยคือมันด้วยความชินมาตั้งแต่เด็กทำเป็นนิสัย นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ย นั่งรถกับคุณพ่อเนี่ย ขึ้นรถปุ๊บเนี่ยผมคาด belt ก่อนเลย ไม่คาด belt แล้วมันรู้สึกโหวงๆแปลกๆนะครับ เอาง่ายๆ ตอนเด็กๆคุณพ่อก็บอกว่า ถ้าไม่คาด belt ไม่ออกรถนะ <laughs> ไม่ออกรถ จนเนี่ยแหละมันก็เลย ถูกส่งต่อความคุ้นชินมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัย ถามว่า บางท่านบอกว่า ก็มันไม่เห็นจำเป็นต้องคาดเลยนี่ ในเมื่อรถมันก็มีระบบถุงลมนิรภัยอยู่แล้ว นะครับ เอาจริงๆอ่ะ ผมบอกไว้เลยนะครับถุงลมนิรภัยเนี่ย ข้อดีมันมี แต่ข้อเสียมันก็มี มันเป็นดาบสองคมนะครับ ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือ ถ้า เราไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วเวลารถเกิดอุบัติเหตุ ด้วย แรงเฉื่อย นะครับ ของตัว วัตถุที่เราพุ่งออกไปเนี่ย เอาง่ายๆสมมุตินะ เนี่ยผมสมมุติโดยปกตินะครับ ถ้าเราดึง belt เนี่ย ดึงปกติเนี่ยด้วยความเร็วปกติเนี่ยเราสามารถดึงยืดได้ถูกไหม แต่ทีนี้ผมจะลองสมมุตินะ ผมจะลองกระตุกแรงๆว่า belt จะช่วยอะไรได้บ้าง เนี่ย อีกครั้งนะครับ เห็นไหมผมลองกระชากแรงๆอ่ะ belt มันดึงไว้ แต่ถ้าผมดึงเบาๆเนี่ยเห็นไหม belt มันไม่ได้ดึง ผมสมมุติว่าถ้าตัวเราอยู่ดีเนี่ยรถเบรกกระทันหันเบรกฉุกเฉิน หรือชนปะทะแล้วตัวเราพุ่งออกไปข้างหน้าเนี่ย ไอตัวที่ดึงเราไว้กับตัวเบาะเนี่ยคือ belt ครับ เนี่ย ดึงไว้กับ ที่เบาะรถยนต์ ทำให้ตัวเราเนี่ย ไม่พุ่งออกไป เพราะถ้าเราไม่คาดเบลต์ตัวเราพุ่งออกไป ไอ้ถุงลมนิรภัยเนี่ยมันก็ระเบิดสวนมานะครับไอ้การระเบิดสวนมานี่แหละผมบอกได้เลยถุงลมนิรภัยเนี่ย เวลาระเบิดอะระเบิดแรงนะครับจากประสบการณ์ตรงผมเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วรถชนแต่ผมมาคาดเบลต์ ผมไม่เป็นไรเลย กู้ภัยนะครับเจ้าที่กู้ภัยมาเห็นรถที่จุดเกิดเหตุยังบอกเลยว่า โอ้ น่าจะเจ็บหนักแต่ที่จริงผมไม่เป็นไรเต็มที่ก็ข้อมือซ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ คือเอาง่ายๆถ้าเราไม่ได้คาดเบลต์แล้วตัวเราพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย แล้วถุงลมมันสวนเข้ามาเนี่ย ไอ้ส่วนชิ้นส่วนร่างกายสำคัญของเราเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยช่วงอกเนี่ยครับ หัวใจ ปอด ซี่โครงที่มันอยู่บริเวณตรงเนี้ย จังหวะเราพุ่งไปเนี่ย ไม่ปะทะกับถุงลมไม่ปะทะกับพวงมาลัย ถ้าเราไม่คาดเบลต์ตัวเราพุ่งไปเต็มๆเลยนะครับ โอกาสที่จะเจ็บหนัก มีสูงมาก หรือซ้ำร้ายไปกว่านั้น ตุยได้เลยนะครับผมบอกเลย บางเคสเราเห็นว่ารถชนกันความเร็วไม่เท่าไหร่เอง 50-60 แต่ทำไมเจ็บหนักหรือ ตุยเลยเนี่ยสาเหตุ ไม่คาดเบลต์ หรือเอาง่ายๆที่เจอกันนะครับ ที่เห็นกันตามข่าวเนี่ย ตัวกระเด็น หลุดจากตัวรถ เวลารถแค่แบบ เสียหลักไปกระแทก barrier ไปกระแทกอะไรก็ตามแต่เนี่ยแหละ แล้วผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากรถกระเด็นเพราะอะไรครับ มันไม่มีเนี่ย รั้งตัวเราไว้นั่นเอง เห็นมาหลายข่าวแล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้น อย่างที่ข่าวเขาออก หลอกเบลหลอกสัญญาณเข็มขัดนิรภัยเหมือนหลอกชีวิตตัวเองคำพูดนี้ไม่เกินจริงครับ ชีวิตเราสำคัญนะครับเราจะมาแลกกับ ไอ้ตัวหลอกสัญญาณเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ย ต่อให้เรามีเงิน เป็นหลายล้านมีเงินมากมายมหาศาลแต่มันไม่สามารถซื้อชีวิต เรากลับมาได้นะครับ และที่หนักกว่าตัวหลอกสัญญาณนิรภัยนะครับ ยิ่งกว่า <laughs> นี่แบบนี้ ตัวอย่างสมมุติ เห็นอะไรไหมครับ เนี่ย เสียบเบลไว้ก่อน ถึงเวลาเราขึ้นมานั่งใช่ไหม อ่ะผมสมมุตินะมันจะอยู่ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมมานี่กันปึ๊บ เนี่ย มันจะนั่งโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยสมมุตินะเนี่ยอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ขับรถไปปั๊บเจอด่านเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านสกัดหรือด่านกวดขันวินัยจราจรทำอย่างไร หยิบมาเลยของปึ๊บ เนี่ย ปั๊บคาดแล้ว <laughs> ไม่โดนจับแล้ว โอ้โห ใช้ตัวหลอกสัญญาณยังลงทุนนะครับ แต่อันนี้ไม่ลงทุนด้วย <laughs> ไม่ลงทุนด้วย นะ โอเค เอามาคล้องงี้ พอพ้นด่านปุ๊บทำไงต่อ ปึ๊บ เอาออก เนี่ย เอาออกปั๊บ แล้วก็นั่งไป นี่ผมเคยเจอนะ ก็ จะบอกว่าไอการ ใช้ตัวเข็มขัดเสียบไว้ก่อน แล้วพอเรามานั่งแล้วถึงเวลาเจอด่านหรือเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านสกัด กวดขันวินัยจราจรอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วเอาเนี่ยมาคล้องหลอกไว้ถึงเวลาพ้นด่านแล้วก็ วุบออกเงี้ย เอาจริง <laughs> ก็ สมมุติว่าอะ คล้องไว้เกิดอุบัติเหตุก็ช่างก็คาดเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะครับ เวลา มันคล้องเราคล้องแค่ตรงเนี้ย และตรงช่วงล่างเนี่ย มันไม่มีเบลลัง ถึงเวลามันลังเนี่ย เวลารถชนเนี่ย มันไม่ได้ชนแบบนี้นะเนี่ย ตัวมันไม่ได้ไปอย่างนี้นะ ตอนเนี้ยเราทำสาธิตท่าทางสมมุติได้ เพราะว่าตัวเราอยู่กับที่ครับ เนี่ยเราทำเงี้ยมันก็มีเบลลังอยู่ตรงนี้นี่หว่า แต่อย่าลืมครับ เวลา เกิด การชน เกิดปะทะเบรกฉุกเฉินหรือเบรกกระทันหันอะไรก็ตามแต่ตัวเรามันพุ่งไปทั้งตัวครับ เนาะตัวมันพุ่งไปทั้งตัว ก็ โอเคล่ะอย่างน้อยมีตรงนี้ล้างใช่ไหมแต่ ไอ้ช่วงล่างอ่ะมันวึบไปเลยอ่ะมันไม่มีอะไรล้าง ด้านล่างไง ผมเคยลองดูว่าเอ้ยมันจะช่วยยังไง <laughs> ผมลองนั่งดูเนี่ยมันก็หลุดอะครับตัวมันก็หลุดอย่าลืมนะอุบัติเหตุมันไม่ได้มีท่าทาง บอกแบบแพทเทิร์นเป๊ะๆเลยว่าเอ้ยรถชนลักษณะท่าทางประมาณนี้ โอกาสเกิดอุบัติเหตุอะครับ มันได้หลายรูปแบบได้หลากหลายกรณีมากพลิกคว่ำหมุนตลบหมุนคว้างหมุนฟาดหรืออะไรก็ตามแต่มันเกิด ได้หมดทุกรูปแบบทุกท่าทางครับเพราะฉะนั้น เข็มขัดนิรภัย เขาให้มาแบบไหนเขาให้คาดมาแบบไหน ใช้ให้ถูกวิธีเถอะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับกับ เข็มขัดนิรภัย ใช้งานง่ายๆครับมันไม่ยากเลยเพียงคุณขึ้นรถ มาเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับดึงเบลต์ปั๊บเสียบจบสตาร์ทรถขับออกไปเลย แล้วเราจะถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนะครับอุบัติเหตุมันไม่เคยส่งตารางนัดหมายมาให้เรารู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ ไปแค่ปากซอยหรือเดินทางไกลโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ ได้หมดตลอดเวลา ฝากไว้ครับ กับ เข็มขัดนิรภัยครับผม ขับขี่ปลอดภัยครับ